สนับสนุนโดย ใหม่ Mitsubishi Attrage Miracle Seaweed by กลีบบัว
คือผมต้องการปลดหนี้ที่บ้านนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ลุกขึ้นมาสู้เนี่ยพ่อแม่เราลำบากสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยวันสงกรานต์เขาสาดน้ำผมส่งของนะฮะผมก็พูดกับพ่อแม่นะฮะว่าผมผมขอที่เลือกที่จะทำงานก่อน
จากความมุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพแท็กซี่ไทย จนสามารถสร้างอาชีพให้แก่แท็กซี่มาแล้วกว่า ห้าพัน คน ความสำเร็จนี้มีจุดเริ่มต้นอย่างไร มาติดตามพร้อมกันครับ
ค่ะมาถึงตอนนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตถามพี่เรเลยละกันว่าจุดเริ่มต้นของการเข้ามาสู่ธุรกิจนะคะตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยของพี่เรเนี่ยเริ่มยังไงคะ
คือผมเองทำงาน ในยุคอายุแค่สิบเจ็ดคือช่วงนั้นต้องยอมรับว่าที่บ้านเราเนี่ยลำบากนะครับ
อืม
นะครับเนื่องจากว่าก็ที่บ้านก็มีการลงทุนที่ผิดพลาดมีหนี้สินติดตัวมามีถึงขนาดว่า
ครับ
มีหมายศาลเนี่ยมาติดหน้าบ้านเลย
ครับ
ก็
นะครับก็เลยต้องเป็นจุดเปลี่ยนคือต้องเรียนอย่างนี้ผมเองเนี่ยเป็นลูกคนเดียวลูกชายคนเดียวในบ้านซึ่งวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ลุกขึ้นมาสู้เนี่ย
อืม อืม
พ่อแม่เราลำบากตัวเราเองก็ลำบากนะครับ
อา
ซึ่งในการใช้ชีวิตก็เริ่มจากการที่ว่าไปทำหลังเลิกเรียนนะครับหรือว่าในช่วงปิดเทอมงานแรกที่เราทำเนี่ยนะครับเป็นกุ๊ก
อืม อืม
เค เอฟ ซี
หลังเลิกเรียน
ครับ
ทอดไก่
ไปทอดไก่
วันหนึ่งประมาณสองร้อยกว่าบาทเองครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงครับตอนที่บอกว่าตอนที่เรายังเป็นเด็กมัธยมอะไรเงี้ยแล้วชีวิตเราต้องเปลี่ยนขนาดนั้นน่ะครับ
ช่วงนั้นก็มีความรู้สึกหลายๆด้านนะครับมีความรู้สึกเสียใจน้อยใจเอ๊ะทำไมแบบเพื่อนเอ่อช่วงที่เรียนจบแล้วเนี่ยไปเรียนต่อที่ต่างประเทศได้แต่เราไม่มีเราไปเรียนไม่ได้
อืม เออ
ไม่ทราบว่าเริ่มทำธุรกิจครั้งแรกของตัวเองเนี่ยหรือเริ่มทำงานตอนอายุเท่าไรอะครับ
ตอนช่วงนั้นเรียนมหาวิทยาลัยฮะ
อะฮะ
งานชิ้นแรกที่เข้ามาในวงการได้ก็เพราะว่าผมเองเป็นเป็นพนักงานขายเป็นเซลล์ขายอะไหล่รถยนต์
อืม
ได้รับการชักชวนมาจากญาติคนหนึ่งนะฮะก็เห็นว่าโอเคผมเป็นคนขยัน
อืม
ตอนนั้นเราต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็เป็นพนักงานขายแล้วครับขับมอเตอร์ไซค์ไปขายอะไหล่นะครับตามอู่ตามร้านอะไหล่ในกรุงเทพนะฮะตอนนั้นเราก็ลำบากฮะเราก็เอาแคตตาล็อกไปขายอ่าเฮียครับวันนี้ช่วยช่วยซื้ออะไหล่ผมหน่อยนะครับวันนี้ผมไม่มีออเดอร์เลยครับเราก็เป็นเซลล์ธรรมดานะฮะ
เออ รู้ไหม อืม
ตอนนั้นไม่ต้องเรียนเหรอครับ
คือช่วงนั้นก็ก็ตัดสินใจแล้วนะฮะว่าเลือกที่จะทำงานมากกว่า
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปว่าของเราเองก็มีหนี้ที่บ้านก็ลำบาก เราก็ต้องเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยที่ได้จากเงินเดือนเนี่ยแบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปใช้หนี้
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮอันนั้นแบบว่าถือว่าสวนกระแสกับความคิดของคนส่วนใหญ่เลยนะครับตอนนั้นตัดสินใจยากไหมอะเราบอกคุณพ่อคุณแม่ลำบากไหมตอนนั้น
พูดตรงๆว่าลำบากนะครับเพราะว่าในส่วนตัวเองพ่อผมเองเนี่ยเป็นด็อกเตอร์แม่ผมเองเป็นอาจารย์นะครับในโรงเรียนชื่อดังนะครับ
อืม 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 อืม
ครับ
ซึ่ง เป็นลูกชายคนเดียวด้วยผมก็พูดกับพ่อแม่นะฮะว่าผมผมขอที่เลือกที่จะทำงานก่อน
ค่ะพี่เดย์ตอนที่เราตัดสินใจไม่เรียนแล้วอ่ะออกมาทำงานอย่างเต็มตัวเนี่ยตอนนั้นเราตั้งเป้าอะไรไว้บ้างคะ
ครับ เราตั้งเป้าไว้เนี่ยก็สองประเด็นนะประเด็นแรกเราก็อยากที่จะปลดหนี้ให้ครอบครัวนะฮะประเด็นที่สองเนี่ยเราก็อยากจะเป็นนักธุรกิจแบบเต็มตัวเราก็ต้องการก็เรียกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะฮะเราก็จะไปคุยกับคนที่เขาประสบความสำเร็จทำไมเขาทำแบบไหนเขาถึงประสบความสำเร็จได้
อืม อืม
โอ้ตอนนั้นคุณเรอายุเองสิบแปดปีเองนะครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม
อ๋อสิบแปดปีตอนนั้นหน้าที่เราต้องทำอะไรบ้าง
แล้วก็ขยันมากขึ้นกว่าปกติเจ็ดโมงเราก็ต้องรีบออกจากบ้านแล้วนะฮะก็ต้องไปถึงบริษัทเนี่ยแปดโมงนะฮะเข้างานเสร็จปุ๊บเราก็ประชุมอะไรเสร็จก็สิบโมงก็ต้องออกตลาดแล้วนะฮะการออกตลาดของผมเนี่ยจะไม่เหมือนกับเซลล์ทั่วๆไป
ค่ะ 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 ค่ะ
เซลล์ทั่วๆไปก็อาจจะว่าบ่ายสองโมงเราได้ออเดอร์กลับบ้าน
อ่า
ของผมวันนั้นเนี่ยได้ออเดอร์จะเยอะแค่ไหนก็ตามต้องวิ่งงานให้มากกว่าปกติ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
ครับ
ในยุคนั้นนะครับ
ค่ะ ก็เป็น
น้อยใจไหมอะที่ยังมีแบบว่าเพื่อนๆไปบอกว่าไปเที่ยวกัน
มีบ้างนะครับมีบ้างน้อยใจบ้างเสียใจบ้างเป็นเรื่องปกติแต่เราก็น้อยใจเสียใจปุ๊บเราก็ต้องรีบลุกขึ้นมาจะอยู่ในความเสียใจตลอดเวลาก็ไม่ได้
วันที่ตัดสินใจลาออกจากการเป็นงานแรกของเราเป็นเซลล์เราไปบอกหัวหน้าว่าอะไรครับ
ฮะ ก็บอกว่าผมผมจะขอลาออกนะฮะก็ไม่ให้ออกก็เสียใจนะฮะเขาก็ไม่ยอมไม่ออกก็ต้องออกเพราะว่าชีวิตผมก็มีเป้าหมายที่มันมันมากกว่านั้นคือผมต้องการปลดหนี้ที่บ้านนะฮะอย่างที่
อืม
ฮะ
เรียนเพราะว่าหนี้เนี่ยมันเยอะมาก
อืม
หนี้ที่บ้านเนี่ยหลายล้านบาทคิดว่าเงินตรงนั้นมันไม่เพียงพอแน่นอนตอนนั้นผมมีเงินติดตัวประมาณสักหนึ่งแสนบาทเราก็เอาไปซื้อของจากโรงงานแ
อืม
ฮะ
สนหนึ่งลงทุนหมดเลยนะฮะลงทุนหมดแล้วเราก็เอาของที่เราซื้อเนี่ยไปขาย
เออ
มีพนักงานกี่คนนะครับ
ผมคนเดียว
อายุยี่สิบเอ็ดปีกับการตั้งธุรกิจของตัวเองนะครับตอนนั้นมันมีความกลัวเกิดขึ้นในใจบ้างไหม
คือแน่นอนฮะก็มีความกลัวแต่ว่าเราก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ในเรื่องของการให้โอกาสคือลูกค้าเราเนี่ยหลายๆท่านก็พอบอกว่าเราออกมาเปิดเองเนี่ยลูกค้าก็ดีใจบอกโอเคเดี๋ยวจะสนับสนุนให้นะครับจากหนึ่งเจ้าก็ไปบอกต่อก็เป็นช่วงที่เราทำงานแบบว่าสามปีไม่มีวันหยุดฮะสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยวันสงกรานต์เขาสาดน้ำผมส่งของฮะ
อืม อืม อืม
เป็นยังไงครับหลังจากที่เราตัดสินใจเนี่ยทำธุรกิจของเราเองตอนอายุยี่สิบเอ็ดปีไงครับมันง่ายดังฝันไหมในการเปิดธุรกิจของเราเองเนี่ย
ก็ ก็ไม่ง่ายนะฮะมันเป็นแรงกดดันด้วยนะฮะอย่างที่เรียนว่าของผมเนี่ยชีวิตผมเนี่ยติดลบ
ใช้เวลาทั้งหมดกี่ปีคะหลังจากที่ทำธุรกิจมากว่าถึงวันที่จะปลดหนี้ให้พ่อแม่ได้เนี่ย
ตอนผมอายุยี่สิบห้านะครับก็ทำ
โอ้เพียงแค่สี่ปีแค่นั้นเอง
ไวมากนะ
ครับ
จำวันที่เราไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าคุณพ่อคุณแม่ครับเลใช้หนี้ให้พ่อแม่หมดแล้วจำเหตุการณ์วันนั้นได้ไหมครับ
ก็วันนั้นก็ พ่อแม่ก็ดีใจและภูมิใจกับผมมากนะครับ
อืม
ครับ
เราถึงเป้าหมายแล้วเราก็โล่งใจนะครับฉะนั้นงานต่อไปเราก็จะเป็นงานของการต่อเนื่องของธุรกิจในปี สองห้าห้าศูนย์ เนี่ยเราก็เพิ่มผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับเรา
ครับ
อืม
ก็เริ่มเอายางรถยนต์มาจำหน่ายนะครับ
ถึงวันที่เราจะเข้าสู่ธุรกิจของแท็กซี่
ครับ
เราเห็นอะไรตรงนั้นทำไมอยู่ดีๆถึงเปลี่ยนนะคะ
อ่ามันก็เป็นธุรกิจที่เชื่อมโยงกันนะฮะแท็กซี่ก็เป็นกลุ่มยานยนต์นะครับ
อืม อืม
แท็กซี่เนี่ยตลาดในกรุงเทพอะฮะก็ประมาณปริมาณ หนึ่งแสน คันเราคิดว่าเราอยากจะเป็นส่วนเล็กๆนะครับในตลาดซึ่งวันนี้เราก็พัฒนารถนะครับอย่างที่เรียนไปว่าเราเอารถตัวรุ่นที่ดีที่สุดนะครับมาทำแท็กซี่แล้วเราก็ใช้ชื่อโครงการนี้ว่าเป็นแท็กซี่
อืม
วี ไอ พี
ต้องเรียนตามตรงเลยนะครับตัวคุณเลเองเนี่ยเป็นอายุน้อยร้อยล้านตั้งแต่อายุยังน้อยมากๆครับ
ครับ ครับ
ในวันที่เราทำธุรกิจร้อยล้านแล้วเนี่ยตอนนั้นน่ะความรู้สึกข้างในของเรามันเป็นยังไงครับ
ก็ตื่นเต้นฮะแล้วก็มีความภูมิใจด้วยนะฮะ
ครับ
ที่ทำมาได้ถึงวันนี้นะฮะหลังจากนี้ไปนะฮะเรา มองเป้าหมายว่าเราจะมียอดจำหน่ายรถแท็กซี่ วี ไอ พี แบบนี้นะฮะมากกว่า สองพัน คัน
ถ้าคุณไม่เคยล้มเหลว คุณก็จะไม่มีวันค้นพบความท้าทาย เฟอร์ดินานด์ ปอร์เช่
วันนี้ก็ผมดีใจที่ทำสำเร็จแม้ท่านจะไม่อยู่ อยู่กับผมก็ตาม